ก็จบกันไปแล้วสำหรับงาน Janken Tournament สองพันยี่สิบ The Senbatsu of Destiny ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ Union Mall การแข่งขันที่ใช้เพียงการเป่ายิงฉุบ เพื่อทำการคัดเลือกเมมเบอร์เข้าสู่เซมบัสึในอัลบั้มที่ สาม ของ BNK สี่สิบแปด ซึ่งพิธีกรนั้นการแข่งขันนี้ก็เป็นพิธีกรที่มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีอย่าง กันกันตถาวร ซึ่งก็ได้รับหน้าที่เป็นกรรมการในการแข่งขันนี้เช่นกัน ซึ่งก่อนการแข่งขันนั้นก็จะมีโชว์ของรุ่นที่ สาม และแน่นอนสำหรับงานจังเก้นนั้น ชุดของแต่ละคนเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ละคนก็ใส่ออกมาทั้งแปลก ทั้งสวยและฮา บางคนก็ออกมาอย่างอลังการ มาในรูปแบบที่การแข่งขันนี้ตั้งมานั่นก็คือ ในรูปแบบของไทยๆ โดยในการแข่งขันก็ได้มีการโหวต costume ยอดเยี่ยม และเมมเบอร์ที่ได้ออกมา สาม อันดับสูงสุดก็ได้แก่ วี ที่แต่งเป็นเสาไฟฟ้า น้ำหนึ่งที่แต่งเป็นพระเอกลิเก ส่วนผู้ชนะอันดับที่หนึ่งนั้นก็คือเจนนิสที่ชุดมาพร้อมกับภาชนะ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับจีจี้จาก BNK สี่สิบแปด ที่เป็นผู้ชนะในงานครั้งนี้ และเป็น Janken Queen คนแรกของ BNK สี่สิบแปด Janken Tournament ซึ่งในส่วนของเมมเบอร์ที่เหลือนั้นก็ได้แก่ วี ออน เชอปาง ที่เป็นเมมเบอร์ในแถวหน้า ปาริมะ ปัน กอน มายู เจนิส มินมิน นีน่า มิว นิชา นิว พาขวัญ และเคียร่า ที่เป็นเซมบัสึในส่วนที่เหลือ สรุปแล้วก็คือเมมเบอร์แถวหน้าของอัลบั้มที่ สาม นั้น ก็จะเป็นเมมเบอร์จาก BNK สี่สิบแปด ล้วนๆเลยก็ว่าได้ และจากเมมเบอร์ในเซมบัสึทั้งหมด สิบหก คนนั้น ก็จะมีเมมเบอร์จาก ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ที่ติดเซมบัสึด้วยกันทั้งหมด ห้า คน ซึ่งก็คือ ปาริมะ นีน่า มิว นิชา และเคียร่า โดยใน BNK สี่สิบแปด Janken Tournament นั้น ในการแข่งขันรอบแรกนั้น ก็เกิดสถิติใหม่ขึ้นกับ BNK สี่สิบแปด แล้ว เมื่อในกรุ๊ปดีนั้น คู่เนยและพาขวัญ เป็นพาขวัญที่ชนะไป ทำให้เนยได้หลุดออกจากเซมบัสึเพลงหลักครั้งแรกของ BNK สี่สิบแปด ก่อนที่ในรอบที่ สอง นั้นมิวสิกที่ชนะฟ้าใสมาได้ในรอบแรก จะมาแพ้ให้กับปาริมะ ทำให้เป็นครั้งแรกเช่นกัน ที่เพลงหลักไม่มีรายชื่อของมิวสิกเป็นเซมบัสึ ก็เหมือนการแข่งขันจังเก้นของ เอ เค บี สี่สิบแปด ครั้งแรกเช่นกัน ที่เมมเบอร์ขาประจำของเซมบัสึสองคนนั้นต้องหลุดออกจากเซมบัสึ ซึ่งสุดท้ายแล้วการที่สองเซนเตอร์โชนิจิหลุดออกเซมบัสึนั้นทำให้ตอนนี้ก็เหลือเพียง ออน เจนนิส และเชอปาง ที่ยังเป็นเมมเบอร์ที่เป็นเซมบัสึของ BNK สี่สิบแปด ทุกซิงเกิลและทุกอัลบั้ม และการที่พาขวัญชนะเนย แล้วเข้ารอบต่อมาก็สามารถชนะเจด้าได้ นั้นทำให้พาขวัญได้เป็นเซมบัสึครั้งแรกของ BNK48 ทำให้ตอนนี้เหลือเพียง แพนด้า ขมิ้น เข่งและนายที่ยังไม่ติดเซมบัสึ และพาขวัญยังเป็นเซมบัสึเพียงคนเดียวจาก BNK โฟร์ตี้เอท Trainee อีกด้วย ในส่วนของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั้นที่สามารถผ่านเข้ามาได้ถึง ห้า คนนั้น ทุกคนล้วนไม่ได้ติดอันดับในการเลือกตั้งครั้งที่สองของ BNK โฟร์ตี้เอท นั้นก็หมายความว่านี่จะเป็นครั้งแรกของทั้ง ห้า คนที่ได้มีส่วนร่วมในเพลงของ BNK โฟร์ตี้เอท และเป็นเมมเบอร์ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ห้า คนแรกที่เป็นเซมบัสึในเพลงหลักของ BNK โฟร์ตี้เอท และ สอง ใน ห้า คนนั้นอย่างนิชาและเคียร่าไม่เคยได้เป็นเซมบัสึของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เลยทั้งสิ้น ทำให้ทั้งสองคนนั้นติดเซมบัสึครั้งแรกในชีวิตของตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งในส่วนของเมมเบอร์จาก BNK โฟร์ตี้เอท นั้นก็อาจมีหลายคนที่อาจจะไม่เป็นเซมบัสึครั้งแรกของพวกเธอเอง แต่ก็เป็นเซมบัสึที่มาไม่บ่อยครั้ง และในครั้งนี้โอกาสและโชคชะตาก็นำมาให้พวกเธอได้เป็นเซมบัสึอีกครั้ง อย่างมายูและนิว ที่ต่างเคยติดเซมบัสึกันแค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้น และก่อนที่ติดเซมบัสึสองครั้ง แต่ครั้งล่าสุดนั้นต้องย้อนกลับไปถึงในปี สองพันสิบแปด ในอัลบั้ม River เลยทีเดียว และจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมมเบอร์ที่ติดเซมบัสึสิบหก คนนั้น ที่อยู่ในเพลง Heavy Rotation ของ BNK โฟร์ตี้เอท มีเมมเบอร์ที่สามารถติดได้ทั้งเซมบัสึงานเลือกตั้ง และงาน Janken ก็มีถึง หก คน นั่นก็คือ วี ออน เชอปาง ปัน เจนนิส และมินมิน ซึ่งก็ถือว่ามากเลยก็ว่าได้ และเป็นครั้งแรกของมินมินที่สามารถติดเซมบัสึสองครั้งติดต่อกัน และการที่เชอปางผ่านไปถึงรอบ สี่ คนสุดท้าย ทำให้เธอยังครองสถิติเป็นเมมเบอร์แถวหน้าของทุกซิงเกิลทุกอัลบั้ม และในส่วนของปันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในงาน Janken แห่งนี้ โดยความมุ่งมั่นของเธอ เธอออกแต่ค้อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ก็สามารถผ่านมาถึงในรอบก่อนรองชนะเลิศ และเป็นเซมบัสึได้สำเร็จ ซึ่งสมมุติว่าถ้าปานชนะขึ้นมาก็จะคล้ายๆกรณีของพารุรุและจูรินะเลย และในส่วนของวีนั้นที่สามารถไปได้ถึงในรอบรองชนะเลิศ ถึงจะแพ้แต่การติดเซมบัสึในครั้งนี้ ก็ทำให้วีเป็นเมมเบอร์รุ่นที่สองของ BNK โฟร์ตี้เอท ที่ติดเซมบัสึมากที่สุดจำนวน ห้า เพลง เท่ากับฟอนต์ ต่างกันที่ในอัลบั้มที่แล้ว ฟอนต์ติดเซมบัสึและเป็นเซนเตอร์ ส่วนในอัลบั้มนี้วีติดเซมบัสึและเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆเซนเตอร์ และผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้อย่างจีจี้นั้น เธอเป็นเมมเบอร์รุ่นที่สองที่ตอนแรกก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ต่อมาหลังจากผ่านการเลือกตั้งครั้งแรกไป จีจี้ก็เริ่มเด่นขึ้นมาจากเทคนิคการพูดของตัวเอง ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ไลฟ์สนุกที่สุด จนเธอก็ได้ติดเซมบัสึเป็นครั้งแรกในอัลบั้มที่สอง จาบาจา และหลังจากนั้นเธอก็ได้ติดเซมบัสึสองซิงเกิลต่อมา และได้อันดับในการเลือกตั้งของ BNK48 ในตำแหน่งของ Undergirl ในอันดับที่ ยี่สิบสาม จากการติดเซมบัสึครั้งแรกในอัลบั้มที่สอง วนครบรอบมาที่อัลบั้มที่สาม โชคชะตาก็นำพาจีจี้มาเป็นเซนเตอร์ครั้งแรก และเป็น Janken Queen คนแรกของ BNK48 และยังทำให้จีจี้เป็นเซนเตอร์รุ่นที่สองคนแรกที่เป็นเซนเตอร์คนเดียวในเพลงหลักอีกด้วย แม้จีจี้จะบอกว่าเซนเตอร์สำหรับเธอนั้นมันไกลเกินไป แต่ว่าถ้าดูจากสิ่งที่จีจี้ได้พยายามมาทั้งหมด จนสามารถขึ้นมาได้ถึงตำแหน่งนี้ และติดเซมบัสึติดต่อกัน และติดอันดับการเลือกตั้ง ก็ต้องบอกว่ามันเหมาะสมกับเธอแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้วทาง BNK48 นั้นจะเลือกเพลงอะไร Chance no Junban เอ เอ็น Pressure Kimi no Hohoemi o Yume ni Miru หรืออาจจะเป็นเพลงที่นอกเหนือจากนี้ ก็ต้องติดตามกันต่อไป